สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บีจะพาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ บีจะพาเพื่อนๆชมดอกไม้ในสวนหลังบ้านบีค่ะว่าในนั่นมีอะไรบ้างนะคะ Hello friend, good morning. I uh, will show you in uh, my garden. I will walk in my garden in the morning. I will show you a flower in my garden. Let's go enjoy together and relax together and welcome everyone to come to my channel. We relax together, okay? Hope you enjoy my video. Let's go. นี่ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ดอกค่ะ เห็นไหมคะ สดชื่นค่ะ เรามาเดินเล่นด้วยกันค่ะ ออกกำลังกายเดินเล่นด้วยกันค่ะในสวนค่ะ ดอกอันนี้ก็เริ่มจะบานแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตูมตูมเป็นตูมค่ะ เป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บีจะพาชมดอกค่ะวันนี้นะคะ ในหลังหลังหลังบ้านสวนหลังบ้านของบีนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อืมเปลี่ยนบรรยากาศนะคะวันนี้ <laughs> เรามาดูดอกกันดีกว่าค่ะ เพื่อความสดชื่นเนาะคลายเครียดกันค่ะ นี่ก็อีกอ่ามุมหนึ่งนะคะ นี่ก็เริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ สดชื่นค่ะ เช้าเช้าบีจะออกมาดูดอกไม้ของบีนะคะ เพื่อนๆ สะท้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ชมดอกไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้เขาจะเป็นสีม่วงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยๆ นี่ค่ะ อืมมีสดชื่นมากเลยค่ะ ตื่นเช้าๆมามีจะมาดูดอกก่อนนะคะเพื่อนๆ หรือตอนเย็นๆ อ่า หัวค่ำเนี่ยบีก็จะมาเข้าสวนนะคะ ชมดอกของบีค่ะ นี่ค่ะ มันสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชมดอกไปกับบีนะคะ